สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ทุกคนวันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 13 ใจให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 เด่นรอบบ่าย 4 และ 3 รอบเช้ามา 6 8 6 5 2 เด่นมาทั้ง 6 และ 5 เข้าคู่ตัวกลับ 6 8 8 6 5 2 2 5 ใจไม่ได้จับให้เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลข 6 ทุกคนจะเสียดายรอบบ่ายมาก รอบบ่ายให้ 4 และ 3 มาเข้าคู่ตัวเด่นรอบเช้า 2 5 6 8 2 นะคะ เข้าคู่ตัวเด่น 5 6 6 5 ของรอบเช้าเสียดายเนาะพี่น้องบางคนก็น่าสิได้บางคนก็น่าสิหลุดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาเลข 6 เลข 1 หลุดนะคะ ไปลุ้นต่อวันที่ 16 ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เหมือนเดิมถ้าชอบนะคะสำหรับวันที่ 16 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้ 7 และ 6 เรามาดูความน่าจะเป็น 73 37 72 27 77 78 87 75 57 79 97 67 76 63 36 62 26 65 56 69 96 6116 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ 3 นะคะ 37 73 36 63 38 83 35 53 39 93 34 43 23 32 27 72 26 62 22 25 52 28 82 ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ FC ค่ะ 76 32 73 37 72 27 67 76 63 36 62 26 3 กับ 2 37 73 36 63 23 32 27 72 26 62 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 2 กับ 7 นะคะทุกคนวันจันทร์ เบิ้ลประจำวันคือ 22 เลข 77 เลข 2 กับเลข 7 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูด เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 7 และ 6 เด่นประจำวัน 2 และ 7 เป็น 72 27 77 ติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่น ติดเลขเบิ้ลประจำวัน 6 ค่ะ 62 26 67 76 ติดคู่ตัวเด่นทั้ง 2 คู่ เป็นตะลุ่นบ่พี่น้อง 3 กับ 2 และ 2 กับ 7 เป็น 32 23 37 73 ติดคู่ตัวเด่น 3773 และ 23 32 2 ค่ะ 22 27 ติดเลขเด่นประจำวัน ติดคู่ตัวเด่น ติดเลขเบิ้ลประจำวัน 22 ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ชอบก็ตามต่อได้ยาวๆ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สถิติกะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ขอให้ FC ทุกๆท่านมีสติในการรับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ วันที่ 16 มิถุนายน 2568 วันจันทร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ